เรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นจริง ฉบับพิเศษฤดูร้อนปี สองพันเจ็ด ใครเรียกฉัน นี่เป็นเหตุการณ์ที่ไซยากะได้พบเจอในแมนชั่นที่เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ สมัยยังเด็กอายุเก้าขวบ ในเย็นวันนั้น ขณะที่ไซยากะกำลังทานแตงโมกับพ่อแม่และพี่ชาย หลังจากที่เพิ่งทานข้าวเย็นเสร็จ แต่แล้วในช่วงเวลาที่มีความสุขที่ทุกคนกำลังดูรายการทีวีโชว์กันอยู่นั้น จู่ๆไซยากะก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดขึ้นมาว่า มาทางนี้ดังออกมาจากห้องข้างๆ ซึ่งในขณะนั้นประตูห้องนั้นมันก็ได้แง้มเปิดอยู่เล็กน้อย ทว่าพอไซยากะนั้นหันไปก็ไม่เจอกับใคร เธอจึงพยายามที่จะไม่สนใจ แต่แล้วไม่นานนัก เสียงเรียกของผู้หญิงคนเดิมมันก็ได้ดังขึ้นมาอีก บอกให้ไซยากะนั้นเข้าไปหาเธอ ซึ่งเสียงนั้นมันก็ทำให้ไซยากะนั้นประหลาดใจ ว่ามันดังออกมาจากตรงไหนของบ้านกันแน่ แต่ยิ่งพอไซยากะทำเป็นไม่สนใจ เสียงนั้นมันก็เรียกไซยากะถี่ขึ้น จนไซยากะจะต้องหันไปถามกับพี่ชายว่าเขาได้ยินเสียงเรียกของผู้หญิงอย่างที่เธอได้ยินหรือเปล่า แต่ทางพี่ชายเองก็บอกว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลย และก็ดูเหมือนว่าจะมีไซยากะเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกที่ดังออกมาจากห้องข้างๆ ซึ่งพอไซยากะพยายามเพ่งมองดูประตูที่แง้มอยู่ เธอก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก แถมก็ยังรู้สึกเย็นวูบๆไปทั้งตัว รู้สึกเหมือนกับว่าผู้หญิงคนที่เรียกเธอนั้นจะอยู่ในห้องข้างๆจริงๆ ซึ่งเสียงผู้หญิงนั้นก็ยังคงเรียกไซยากะอยู่ตลอด และก็เรียกให้ไซยากะนั้นเข้าไปหาเธอ และพอไซยากะที่รู้สึกไม่ค่อยดี เธอก็เลยเดินไปหาพ่อ ก่อนจะได้ถามกับพ่อว่าเสียงผู้หญิงที่ดังขึ้นนั้นมันมาจากไหน ซึ่งพ่อที่ได้ยินดังนั้น เขาก็รู้สึกสงสัยว่าไซยากะนั้นหมายถึงเสียงใคร เพราะเขาเองก็ไม่ได้ยินเสียงเรียก เหมือนกับที่ไซยากะนั้นได้ยิน ทว่าไซยากะก็พยายามบอกกับพ่อว่าเธอนั้นได้ยินเสียงเรียกของผู้หญิง ดังออกมาจากห้องข้างๆ พอคนเป็นพ่อที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็เลยได้เรียกให้แม่เข้ามาช่วยดู แล้วก็ได้กดเบาเสียงทีวีลง แต่ทว่ามันก็มีเพียงแต่ไซยากะเท่านั้นที่ได้ยินเสียงเรียกของผู้หญิง จนทางพี่ชายได้บอกว่าไซยากะนั้นพูดโกหก แต่ถึงยังไงไซยากะก็ยังคงยืนยันว่าเธอไม่ได้โกหก และเธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงนั้นจริงๆ ซึ่งพอทุกคนไม่ได้ยินเสียงเหมือนกับที่ไซยากะได้ยิน ทั้งหมดก็เลือกที่จะไม่สนใจ แต่ทว่าไซยากะเองก็ยังคงรู้สึกหวาดกลัว จนเสียงนั้นมันดังชัดเจนขึ้นอีกครั้ง โดยเรียกให้เธอนั้นเข้าไปหา จนไซยากะจะต้องร้องลั่นขึ้นมาด้วยความกลัว และตะโกนบอกว่าเธอไม่ไป เธอไม่เข้าไปโดยเด็ดขาด พอพ่อกับแม่ที่เห็นว่าอาการของไซยากะนั้นไม่ค่อยจะสู้ดี แม่ก็เลยได้เดินเข้ามาปลอบ ส่วนทางพ่อก็ได้เดินไปที่ประตูห้องที่ไซยากะบอกว่าได้ยินเสียงของผู้หญิง ซึ่งในจังหวะที่พ่อนั้นจะเปิดประตูเข้าไปดูไซยากะก็ได้พูดห้ามเอาไว้ แต่ถึงแบบนั้นพ่อที่อยากจะเช็คดูให้แน่ใจก็ได้เปิดประตูเข้าไปดูในห้องนั้น แต่ทว่ามันก็ไม่มีใครหรืออะไรอยู่ภายในห้องนั้นเลย และพอไซยากะรู้ตัวอีกทีเสียงผู้หญิงนั้นมันก็ได้หายไปแล้ว ซึ่งเธอก็ไม่รู้เลยว่าใครกันที่ร้องเรียกเธอและร้องเรียกเธอไปเพื่ออะไรกัน แต่ไซยากะก็ไม่มีทางรู้ได้เลยเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานครอบครัวของไซยากะก็ได้ย้ายออกมาจากแมนชั่นแห่งนั้น แต่ทว่าเหตุผลจริงๆที่ทำให้ทั้งหมดต้องย้ายออกจากแมนชั่นนั้นจริงๆมันก็ไม่ใช่เพราะเรื่องเสียงของผู้หญิงแต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นต่างหาก โดยมีอยู่วันหนึ่งเป็นวันที่ไซยากะจะต้องอยู่เฝ้าบ้านเพียงคนเดียว แล้วพอเวลาผ่านไปไม่นานเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีใครเปิดประตูเข้ามาในบ้านดังมาจากโถงทางเดิน โดยในครั้งแรกไซยากะก็ทำเป็นไม่สนใจ แต่ในครั้งที่สองมันเป็นเสียงของคนบิดลูกบิดด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เธอนั้นคิดว่าเป็นแม่ที่กลับมาจากซื้อของแล้วแต่พอเธอนั้นเปิดประตูออกไปดูที่โถงทางเดินภายในบ้านเธอก็ไม่เจอกับใครเลย โดยในตอนแรกไซยากะก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่เธอก็เลยเปิดออกไปดูด้านนอกบ้าน ซึ่งมันก็เงียบกริบไม่มีแม้แต่คนเดินผ่านไปมาเลย ทว่าพอเธอเดินกลับเข้ามาในบ้านเธอก็รู้สึกขนลุกแปลกๆอีกทั้งก็ยังเย็นวาบไปที่ต้นคอด้านหลัง แล้วในจังหวะที่ไซยากะหันหลังกลับไปมอง เธอก็ได้เจอเข้ากับผีผู้หญิงชุดแดงที่ได้โผล่ออกมาหลอกเธออย่างน่ากลัวจนเธอนั้นจะต้องกรีดร้องลั่นบ้านและนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอและครอบครัวจะต้องย้ายออกไปจากแมนชั่นแห่งนั้น เส้นทางสยอง นี่เป็นเหตุการณ์ตอนที่มุราคามิ มาโกโตะและเคนจิเพื่อนที่มหาลัยขับรถตามหาจุดผีเฮี้ยนเมื่อหน้าร้อนปีก่อน ในคืนนั้นจุดแรกที่ทั้งหมดได้ขับรถไปจอดสังเกตการดูก็คือตู้โทรศัพท์เก่าๆตู้หนึ่งที่ว่ากันว่ามักจะมีผู้คนที่สัญจรไปมาพบเห็นวิญญาณของคนตายที่เคยจบชีวิตบนถนนสายนั้นโผล่ออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ แต่มันก็ดูเหมือนจะเป็นแค่เรื่องเล่าที่ถูกพิมพ์ลงในนิตยสารผีเพียงเท่านั้นเพราะมันก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลยมันมีแต่ความเงียบในค่ำคืนที่มืดมิดเพียงเท่านั้น ซึ่งพอทั้งหมดคิดว่าในคืนนี้ก็คงจะไม่เห็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเช่นเคยทั้งหมดจึงคิดว่าจะขับรถกลับบ้านกัน แต่ทว่าเคนจิก็ได้เปิดนิตยสารผีไปอีกหน้าแล้วก็ได้เจอเข้ากับจุดเห็นผีที่น่าสนใจ เคนจิจึงได้ขอให้มาโกโตะขับพาไปลองยังจุดตัดทางรถไฟอีกที่หนึ่งที่ว่ากันว่าจะมีวิญญาณเด็กหนุ่มชุดนักเรียนโผล่มายืนอยู่ที่หลังไม้กั้น และด้วยความที่ทั้งหมดก็ไม่มีอะไรจะทำอยู่แล้วพวกเขาก็เลยได้ขับรถไปล่าท้าผีอย่างจุดๆนั้นอีกจุดซึ่งพวกเขาทั้งสามคนในตอนนั้นก็ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังจะได้เจอกับเหตุการณ์ที่น่าขนหัวลุก โดยในระหว่างทางทั้งสามก็ได้พูดถึงเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อไซโตเพื่อนที่มีเซนส์เรื่องวิญญาณซึ่งพวกเขาก็รู้สึกเสียดายที่ไซโตไม่ได้มาล่าท้าผีกับพวกเขา แต่ไซโตก็ได้ให้สายประคำกับมุราคามิเพื่อเอาไว้ป้องกันวิญญาณภูตผีมาด้วย แต่ด้วยความที่มุราคามิเองก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีผีสางๆเขาก็เลยได้นำเอาสายประคำเก็บเอาไว้ในกระเป๋ากางเกง แล้วพอพวกเขาขับไปได้ไม่นานนักทั้งหมดก็ขับไปเจอเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนจะเดินช้าๆและเหม่อลอยอยู่กลางถนน โดยทั้งหมดนั้นสงสัยว่ากลางดึกแบบนี้ผู้หญิงคนนั้นมาเดินอะไรคนเดียวบนถนนสายเปลี่ยว ซึ่งมาโกโตะก็รู้สึกสงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังจะเดินไปที่ไหนดึกๆป่านนี้ ซึ่งมุราคามิก็คิดว่ามันแปลกและก็ได้บอกว่าไม่แน่นะเผลอๆผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นวิญญาณก็เป็นได้ แต่ก็อาจจะเพราะว่าทั้งหมดต้องการที่จะกลบเกลื่อนความกลัวที่อยู่ภายในใจก็เลยมองหน้ากันพร้อมกับพูดเล่นๆและได้หัวเราะแบบเจือนๆกันออกมา แต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็ยังคงขับตามผู้หญิงคนนั้นไปอย่างช้าๆก่อนที่มาโกโตะจะเลี้ยวแซงเธอขึ้นไป โดยในขณะนั้นมุราคามิก็รู้สึกสังหรณ์อะไรที่ไม่ดีแปลกๆแต่พอขับรถผ่านผู้หญิงคนนั้นมามันจึงทำให้มุราคามิรู้สึกโล่งอกอย่างบอกไม่ถูกแต่ทว่าในจังหวะนั้นเองอยู่ดีๆมาโกโตะก็ได้จอดรถแล้วก็ไม่รู้ว่าเขานั้นคิดอะไรเพราะเขาก็ได้ถอยรถกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นอีกแถมก็ยังเปิดกระจกไปถามเธอคนนั้นว่าทำไมเธอถึงได้ออกมาเดินคนเดียวกลางดึกแบบนี้หนำซ้ำเคนจิที่นั่งอยู่เงียบๆที่เบาะหลังก็ได้เปิดกระจกออกมาพูดผสมลงถามว่าจะให้เขาไปส่งเธอที่บ้านหรือเปล่า ซึ่งเธอคนนั้นก็ยืนนิ่งเงียบขณะที่ในใจของมุราคามิก็คิดไปว่าอย่าปล่อยให้เธอคนนั้นขึ้นรถมาเลย แต่ทว่าในจังหวะนั้นเคนจิก็ได้เปิดประตูรถแล้วก็ได้ให้เธอนั้นขึ้นมานั่งอยู่ที่เบาะหลัง โดยมุราคามิเองก็ยังรู้สึกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าเธอคนนั้นเป็นวิญญาณเขาก็เลยไม่กล้าที่จะพูดออกไป จนในที่สุดพวกเขาก็ต้องขับรถไปส่งผู้หญิงคนนั้นที่บ้าน แล้วในระหว่างทางนั้นมาโกโตะกับเคนจิก็ได้ชวนหญิงสาวคนนั้นพูดคุยอยู่ตลอดแต่มุราคามิก็คิดว่าเธอคนนั้นคงจะเมารถหรือเป็นอะไรสักอย่างถึงไม่ได้พูดตอบอะไรออกมาเลย แต่ถึงแบบนั้นเพื่อนทั้งสองก็ยังชวนคุยไม่หยุด จนในบทสนทนาช่วงหนึ่งที่ฟังดูเหมือนกับว่ามาโกโตะกับเคนจิได้ยินสิ่งที่เธอคุยกับพวกเขาแต่มุราคามิเองก็เป็นคนเดียวที่ไม่ได้ยินสิ่งที่เธอพูดเลย และพอยิ่งคิดเขาก็ยิ่งสงสัยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเพราะทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นเหมือนไม่ได้พูดเลยสักคำแต่กับเพื่อนทั้งสองคนนั้นก็ดูเหมือนจะพูดคุยอยู่กับเธอเป็นตุเป็นตะซะอย่างนั้น แล้วสักพักมุราคามิก็รู้สึกถึงลางไม่ดีบางอย่างเมื่ออยู่ๆสายประคำที่ไซโต้ได้ให้ติดตัวเขามาตอนนี้มันก็เหมือนจะถูกทำลายด้วยพลังงานอะไรบางอย่าง พอเห็นแบบนั้นมุราคามิก็คิดแล้วว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้มีหวังจะต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นอย่างแน่นอน พอคิดได้แบบนั้นมุราคามิจึงได้ตัดสินใจที่จะโทรศัพท์กลับไปหาไซโต้แต่ทว่าขณะนั้นโทรศัพท์มันก็ดันไม่มีสัญญาณ แล้วหลังจากนั้นรถก็ได้ขับผ่านภูเขาไปกี่ลูกแล้วก็ไม่รู้ กระทั่งมุราคามิสังเกตเห็นตู้ขายน้ำผลไม้อัตโนมัติข้างทางเขาจึงได้ขอให้มาโกโตะจอดรถโดยบอกว่าคอแห้งจะลงไปซื้อน้ำผลไม้มาดื่ม และพอมุราคามิได้โอกาสอีกทั้งในบริเวณนั้นมันก็ยังมีสัญญาณโทรศัพท์เขาจึงได้โทรกลับไปหาไซโต้อีกครั้ง ซึ่งพอไซโต้รับสายเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่ามุราคามินั้นกำลังเกิดเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับวิญญาณ แล้วมุราคามิก็ได้บอกสถานการณ์ตอนนั้นทั้งหมดให้ไซโต้ฟังแล้วก็ได้บอกว่าสายประคำตอนนี้มันก็ขาดไปแล้ว ซึ่งพอไซโต้ได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่าซวยแล้วไงเพราะนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วก่อนจะได้ให้คำแนะนำบางอย่างและได้วางสายไป ซึ่งหลังจากที่มุราคามิได้เดินกลับไปที่รถเขาก็ได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดแล้วก็ได้ทำตามที่ไซโต้แนะนำโดยได้เดินไปเปิดประตูรถตรงที่มีผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ก่อนจะบอกให้เธอคนนั้นลงจากรถไปและบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอควรจะอยู่กรุณากลับไปที่ของเธอเถอะ ซึ่งพอเคนจิที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้ออกจากรถมาขัดขวางและบอกว่าการทำแบบนี้มันเป็นการเสียมารยาทแต่มุราคามิที่ไม่มีทางเลือกเขาก็ยังคงยืนยันที่จะให้หญิงสาวคนนั้นกลับไปในที่ของเธอ แล้วในขณะเดียวกันในฝั่งของมาโกโตะที่ก็ดูเหมือนจะหลุดจากภวังค์แล้วเขาก็ได้ลงรถมาห้ามเคนจิที่กำลังทะเลาะกับมุราคามิ แล้วในจังหวะนั้นเองผู้หญิงคนนั้นก็ได้ลงจากรถแล้วค่อยๆเดินจากไป ซึ่งพอทั้งสามหันไปมองเห็นเคนจิก็เหมือนจะได้สติกลับมาเหมือนกัน ก่อนที่ทั้งหมดจะรับรู้ได้ว่าผู้หญิงคนดังกล่าวนั้นเป็นวิญญาณ พอรู้แบบนั้นทั้งสามก็พยายามที่จะขับรถกลับบ้าน แต่ทว่ารถมันก็ดันสตาร์ทไม่ติด แล้วสักพักวิญญาณหญิงสาวก็ได้โผล่เข้ามาหลอก ก่อนที่รถนั้นจะกลับมาขับได้ตามปกติ ซึ่งทั้งสามก็ได้รีบบึ่งรถกลับในทันที และพอทั้งหมดตั้งสติได้วิญญาณผู้หญิงคนนั้นก็ได้หายไปแล้ว แล้วก็คิดไปว่าถ้าเรายังขับรถต่อไปโดยที่มีวิญญาณผู้หญิงคนนั้นนั่งไปด้วยก็ไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้และผู้หญิงคนนั้นตั้งใจจะพาพวกเขาทั้งหมดไปที่ไหนกันแน่